TF News ในวันนี้มาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไม่ตกเทรนด์เถ้าแก่น้อยเร่งฟื้นยอดขายเตรียมส่งสินค้าใหม่สาหร่ายกัญชง เทรนด์ที่กำลังมาแรงในปีนี้ที่เป็นสินค้าใหม่ในท้องตลาด จะเห็นได้ทั้งกลุ่ม plant-based และกัญชง ซึ่งเถ้าแก่น้อยก็ขอตามกระแสผลิตสินค้าเหล่านี้ด้วย ซึ่งในปี 63 ไตรมาส 4 ที่ผ่านมาจะต้องเจอกับภาวะขาดทุน แต่โดยรวมทั้งปีก็มีรายได้จากการขายถึง 3,983 ล้านบาท ลดลงถึง 24.4% เพราะผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่มีมาตรการล็อกดาวน์จึงทำให้ยอดขายลดลง โดยภาพรวมตลาด snack ติดลบ 10%และ snack สาหร่ายติดลบ 28%ขณะที่เถ้าแก่น้อยยังคงส่วนแบ่งการตลาดขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่ายได้กว่า 64%และเน้นการสร้างแบรนด์ผ่านกิจกรรมการตลาดออนไลน์และการออกสินค้าใหม่ เริ่มจากการนำสินค้านมพาสเจอร์ไรส์รสชานม Just Drink เข้าวางขายในร้านสะดวกซื้อกว่า 6,000 สาขาในช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ได้ลดต้นทุนปิดเถ้าแก่น้อยแลนด์ให้เหลือเพียงสาขาเดียว นอกจากนี้แผนธุรกิจปี 64 มีโอกาสสำคัญที่จะได้เห็นในครึ่งปีแรก โดยร่วมมือกับ partner ใหม่ พัฒนา Plant-based Snack และผลิตภัณฑ์ส่วนผสมกัญชง ที่เถ้าแก่น้อยกำลังอยู่ระหว่างพัฒนาสินค้า ซึ่งทั้ง2 product ใหม่นี้จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญในปีนี้แน่นอน เพื่อทำตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ ถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นและน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ